โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกท
สำหรับสาวหน้านี้นะครับขอมาแล้ว
ี ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาทางสงบใจตัดโลภหลงไปไม่ขอใยดี
ทำบุญร่วมชาตินะครับไม่จัดหนักเดี๋ยวไม่แรงที่ คุณพอมาเราจะได้กตินะครับทำบุญร่วมชาติ
ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชแห่พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านาอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขลำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ
จันทรมณีนายอำเภอบำเหน็จนรงค์ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายธีรวัฒน์ธรรมโสภารัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพชร ในนามของพี่น้องตัวแทน จากบ้านหนองแวงทั้งหกหมู่บ้าน มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายอำเภอได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในโครงการอุปสมบท นาคหมู่ในวันนี้ เนื่องด้วยชาวบ้านหนองแวงทั้งหกหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ในตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิได้จัดให้มีการอุปสมบทหมู่ให้แก่ลูกหลานในหมู่ผมในนามของตัวแทนพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขอกราบเรียนเชิญท่าน
กราบนมัสการ ท่านพระครูจารุวรรณธรรมสาร เจ้าอาวาสวัดสารทรงที่เคารพ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพชรท่านกำนันตำบลบ้านเพชร ท่านผู้ใหญ่บ้านหนองแวงทั้งหกหมู่บ้าน ท่านสมาชิกผลดีต่อเราอย่างน้อยๆก็ต่อผู้ที่อุปสมบทเองนะครับที่จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยนะครับ เป็นผลดีต่อพ่อแม่ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง นะครับ เราต้องแข่งขันกันทำมาหากินประกอบเลี้ยงชีพ การบวชของเราอาจจะใช้เวลาไม่นานนักนะครับ อาจจะใช้เวลาเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนหรือหนึ่งพรรษาตาม เวลาที่อำนวยแก่พวกเรา แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้เวลามันจะสั้นนะครับหากนาคทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติธรรมนะครับประพฤติตาม ศีลธรรมวินัยของพระก็คงจะได้รับ
ปรบมือหน่อยครับพี่น้องครับปรบมือหน่อย นี่คือข้อมือของ พลังของกลุ่มแม่บ้านจาก หนองแวงทั้งหมดหกหมู่บ้าน ไม่มี อำเภอใด ไม่มี หมู่บ้านใด ที่จะ ผนึก ความสามัคคีได้ เหมือนกับพี่น้องชาวหนองแวง อันนี้ พูดด้วย ความยิ่งใหญ่ อลังการ ท่าน ก็ได้ครับก็ได้นะครับ ซึ่งมี
ปกติจะมาเป็นการเมื่อเป็นและแอนนาเรื่องเดินทางมาจากบ้านหนองบันไดตำบลกุดตุ้มอำเภอเจังหวัดชัยภูมิ
เอาเอาขอเสียงเลยยกมือบ่อยบ่อยมันลำให้ใจเอากับทัวลายที่บ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้ตามเรื่อยมามาถึงวันนี้ก็มีเพเลยความเครียดตกไปไปบ้างเถิดนะมาเป็นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวาเคยทุกข์เคยช่วยเคยเหงาเคยทุกข์ลุกขึ้นมาคงบ่ได้แลกเลยทำแล้วอย่างใดแค่เป็นนานให้มันอยู่ใจต้องขออภัยเด้อข้าไปยาจะให้แค่ดาคิดทะลุภัยของกินใจสักวันเถิดนะอยากและลูกหัวอยู่ตลอดเวลา เอามาผ่อนคลายผ่อนคลาย ไล่ไล่ วันที่มาแน่ ใจรักไอ้แค่พูดสาว
ด้านหน้าเวทีรวมความสนุกสนานกันแน่นอนในระดับหน้าเวทีในเวลาช่วงค่ำเลยค่ะเนาะ
นี่แหละครับเป็นขบวนของกลุ่มแม่บ้านนะครับที่นำขบวนนะครับแห่วันนี้นะครับโอ้โห ตะการตาสำหรับพี่น้องของพวกเราชาวหนอง นะครับอ่า พี่น้องของเราชาวพุทธโดยเฉพาะพี่น้องชาวพุทธหนองแวงและก็พี่น้องใกล้เคียงนะครับวันนี้ ได้แสดงออกถึงนะครับอ่า พวกเราอยู่ กับศาสนาพุทธนะครับนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับที่เราได้ ศึกษาพระธรรมวินัยในช่วงนี้นะครับดำเนินรอยตาม องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พี่น้องที่ทำได้ร่วมอุปสมบทในครั้งนี้นะครับก็มีความภาคภูมิใจทำได้อนุโมทนาบุญนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่มาร่วม ในงานแห่นาคในวันนี้นะครับ นี่นะครับเป็นการตะการตาของพี่น้องกลุ่มแม่บ้านบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ที่จะร่วมนะครับเป็นขบวนแรกนะครับของทางวัดศาลาทรง ท่านจะได้ชมขบวนอีกแปดขบวนนะครับพี่น้อง ขบวนแปดขบวนนี้จะมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวนสวยงามขบวนขบวนของกัน หรือจะขบวนได้สวยงามยิ่งนะครับวันนี้ คณะกรรมการก็จัดให้เลยนะครับ โดยการให้การสนับสนุนจากนายกธีรวัฒน์ธรรมโสภารัตน์ ท่านปลัดสุภชัยชาญวิจิตรนะครับ ท่านรองอนุวัฒน์ไพประสงค์รองประดิษฐ์ปิ่นสัง และก็ท่าน อบตทุกท่านนะครับ ขอพี่น้องด้วยความเคารพทุกท่านนะครับ ขบวนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นขบวนแห่นาคหมู่นะครับ ในการที่จะเข้าอุปสมบทนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับดังนั้น ขบวนนี้นำโดยกลุ่มแม่บ้านนะครับบางส่วนที่เป็นคณะกรรมการกลางนะครับที่จะ ได้ลำนำขบวนให้กับพี่น้องนาคทั้งหมดแปดนาคนะครับ วันนี้มีการประกวดด้วยนะครับพี่น้องนะครับขบวนแต่ละขบวนนะครับ จะร่วมด้วยช่วยกันอย่างไรนะครับ ก็ร่วมให้กับทางวัดนะครับจะมีผู้ถือบาตรให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญเลยครับพี่น้อง ที่จะร่วมกับขบวนแห่นะครับการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ นี่นะครับเป็นขบวนแรกนะครับที่ทางวัดศาลาทรงนะครับได้จัดให้มีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้าน ยังไงก็อย่าขาดน้ำนะครับคนหามหน้าหามพระ <laughs> ขอน้ำอย่างเดียวนะ ผู้ใหญ่นก <laughs> โอ้มันอยู่ในรถก็มีนะครับมีอยู่นะครับดังนั้นก็ท่านจะร่วมบริจาคหรือจะให้การสนับสนุนอย่างไร อนุโมทนากับทางวัดก็เรียนเชิญเลยนะครับ ครับร่วมบริจาคกับทางวัดศาลาทรงนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามาร่วมกันนะครับในขบวนแห่ของ นะครับอุปสมบทหมู่ของทางวัดศาลาทรงนะครับ ตอนนี้ขบวนแห่นาคหมู่นะครับอุปสมบทหมู่นั้น นะครับเข้าสู่ยังหมู่ที่สิบสี่นะครับ หนองแวงพัฒนา ขอบคุณน้องผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ สำหรับ ขบวนของกลุ่มแม่บ้านนะครับการนำของกลุ่มแม่บ้าน ครับเป็นขบวนแห่ของทางวัดศาลาทรงนะครับดังนั้นก็เริ่มเข้าสู่ยังหมู่ที่สิบสี่นะครับตอนนี้ ซึ่งนำโดยกลุ่มแม่บ้านนะครับก็ขอ ปัจจัยนะครับที่พี่น้องจะร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดศาลาทรงนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับห้าบาทสิบบาทอย่างไรก็แล้วแต่สมบทในครั้งนี้นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ โอเคสนุก นี่แหละครับนะเป็นขบวนอันยิ่งใหญ่ของประเพณีของพี่น้องชาวบ้านหนองแวง ทั้งหกหมู่บ้านนะครับที่ทำได้อย่างนี้นะครับนะเราปฏิบัติกันมานะครับ นะเป็นศตวรรษแล้วนะครับเป็นร้อยปีเลยนะครับ อ้อยนะครับอ้อย นะเป็นอาหารช้างนะครับตอนนี้ ช้างก็รอรับบิณฑบาตจากพี่น้องชาวบ้านหนองแวงนะครับนะที่มานั่งชมขบวนแห่ครับก็อยากจะร่วมกันทำบุญทำกุศลนะครับนะก็ใส่บาตรครับรับอาหารนะครับเป็นอาหารช้างนะครับอ่าเป็นอ้อยห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็แล้วแต่จิตกุศลของท่านนะครับ ครับพี่น้องคนละห้าบาทสิบบาทนะครับถือว่าเป็นของทางวัดศาลาทรงนะครับพี่น้อง ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับพี่น้องที่จะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับการอนุโมทนาบุญนะครับในการอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้นะครับ
มามารำร้องเพลงรำนำไรรำเฮฮาสาวสนุกสนุกนักหนาอย่างเดียวสุขีรื่นรมเอ้าเฮ้พะเฮ้พะเฮ้พะมามาสุขใจได้ไปรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข
รีบกันหน่อยครับ เดี๋ยวเต็มงอก่อนนะครับ รำวงขวาเป็นคู่เป็นคู่ไปเรื่อยๆครับ อย่าชนเสานะครับ เสื้อเหลืองอยู่ตรงเสาถูกแล้วครับ
มา มารำร้องเพลงรำนำรายรำเฮฮาสาวสนุกสนุกนักหนายังชวนวิญญาณอารมณ์ ติดตามสนุกสมน้ำสมสุขและลูกพิรมคนรักก็บอกรักคุ้มครองกันประจำความไมตรีรำวงคืนนี้สุขีรื่นรมเฮ้พะเฮ้พะเฮ้พะ ใจได้ไปรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุข
ป่าก็มาครับ ป่าไหนอ่ะ ป่าเห็ดออก